แม่ช่วงนี้นี่ Overwatch เล่นกันเต็มเลยฮะ ก็เข้า YouTube ไปเจอแต่ Overwatch สอง Overwatch สอง Overwatch สอง แล้วก็ไปเจอประเด็นหนึ่งครับผม เออเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับผม ประเด็นที่ว่าผู้เล่นใหม่เข้าไปลงแรงค์เนี่ย แล้วก็เกิดปัญหาภายในทีมกัน มีการ report กัน มีการมีการด่ากันอะไรอย่างงี้โยนเกมบ้างอะไรเงี้ยทำให้เกมแบบว่าเออไม่น่าเล่นขึ้นมา ก็หลายคนก็เออแบบหลายคนก็เออเลิกเล่นไปอย่างเงี้ยครับผม คือไม่อยากให้เกิดปัญหาอย่างนี้นะครับผมอย่าเพิ่งลงแรงค์นะครับผมอย่าเพิ่งลงแรงค์ครับผมเล่นไปก่อนครับ unrank นะครับผมเล่นเกมธรรมดาไปก่อนครับสนุกเหมือนกันนะผมโอ้โหอย่าไปซีเรียสครับคือก็เล่นเป็นสักสองสามตัวเงี้ยแล้วก็ดูว่าเออมัน combo กับตัวไหนได้ดีบ้างอะไรเงี้ยครับผมคืออย่างน้อยๆเราต้องมีตัวหนึ่งที่แต่ละตำแหน่งที่เราเล่นเป็นนะครับผมอย่างน้อยตัวเดียวนะครับตัวหนึ่งก็ยังดีครับผมก็อยากให้เล่นกันแบบสนุกสนุกนะครับผมอย่าไปซีเรียสครับผมบางทีคนที่ toxic ก็มีจริงๆครับมันมีทุกเกมเลยครับมันมีทุกเกมครับเชื่อผมไม่ว่าคุณจะเล่นเกมไหนก็ต้องมีคน toxic บ้างแหละครับไหนๆก็ไหนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับผมสำหรับตัว Reaper นั่นเองครับผมใครที่สนใจในสาย shotgun ก็ตามผมมาได้นะครับผมสำหรับ Reaper นั้นเป็นตัวยิงใกล้ damage หนักนะครับผมตัวล้มแทงเลยก็ว่าได้ครับผมแต่ Reaper ก็มีจุดอ่อนเหมือนกันครับผมจะมี Tracer ครับผมที่คอยรังควานเนี่ยถ้าเกิดแบบอีกฝ่ายเนี่ยเอา Tracer มาเนี่ยมันจะน่ารำคาญนะผมที่ว่าเขาเนี่ยจะยิงจะยิงไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าเขาจะหลบหลีกตลอดเวลาเลยคนที่เล่น Tracer นะครับผมตัวอีกคนเนี่ยก็คือ Sombra นะครับผมคือ Sombra เนี่ยจะมี skill hack skill นะครับผมคือ skill เราเนี่ยจะใช้งานไม่ได้นะครับผมตราบใดที่เธอใช้ใส่เรานะครับผมท่านผู้ชมก็คงเคยเห็นนะครับผมเวลาเราโดน Sombra เนี่ย hack นะครับผมเรากดอะไรไม่ได้เลยครับผมนอกจากยิงอย่างเดียวนะครับผมคือกดได้แค่ยิงนะครับผมแล้วซึ่งตัว Reaper เนี่ยมันจะจำมันไอ้สอง skill เนี่ยมันจำเป็นมากๆครับผมในการทั้งยิงทั้งหลบทั้งเติมกระสุนเนี่ยครับผมเนี่ยมันจะรี skill เอ้ยมันจะรีกระสุนมาให้เราเต็ม max เลยครับผมแล้วเราก็จะยิงต่อได้นะครับผมซึ่งมันจำเป็นครับถ้าเกิดว่าใครเล่น Reaper แล้วเจอ Sombra นะครับผมผมแนะนำครับอย่าตามครับอย่าตามนะครับผมคือต่อให้คุณตามเข้าไปใกล้ๆเนี่ยคุณล่องหนตามเร็วแค่ไหนครับผม Sombra วิ่งเร็วกว่าครับ Sombra วิ่งเร็วกว่าแน่นอนครับผมเพราะเธอมีทั้ง warp ครับ warp ไปนะครับผมแล้วก็ล่องหนได้ด้วยครับผมฉะนั้นบอกเพื่อนนะครับผมใครที่เล่นระยะยิงไกลเนี่ยครับผมตัวยิงทำ damage ไกลๆเนี่ยบอกเพื่อนเลยว่าเออเนี่ยช่วยยิง Sombra ให้หน่อยฉันเนี่ยไม่สะดวกนะเพราะว่าเออฉันอยู่แนวหน้าอยู่ตามไปไม่ได้แต่ว่า Sombra เนี่ยกวนฉันตลอดเลยอะไรอย่างงี้ก็บอกเพื่อนไปนะผมส่วนอีกคนเนี่ยก็ Pharah ครับผมแน่นอนครับผม Pharah นั้นบินอยู่เหนือฟ้าครับผมและก็ยิง missile ลงมายกให้อันดับหนึ่งครับผมตัวที่น่ารำคาญที่สุดสำหรับ Reaper ครับผมคือเธอจะอยู่บนฟ้าตลอดเวลาเลยและก็ยิง missile ลงมาและเราก็ทำได้เพียงแค่หลบเท่านั้นเองครับผมหลบอย่างเดียวครับผมหลบอย่างเดียวครับผม <laughs> คือถ้าเราจะยิงเธอได้คือเธอต้องลงมาจากฟ้าแล้วคุณคิดดูนะครับผม skill ของ Pharah เนี่ยพอลงมาปุ๊บเธอมี shift นะครับผม shift ที่สามารถกระโดดขึ้นไปใหม่ได้ก็รี skill บินคือ spacebar ค้างไว้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็คือเราก็อยู่แนวหน้าแล้ว Pharah ก็ยิงแรงนะครับผมคือ missile มันแรงมากๆนะครับผมก็ขอให้เพื่อนเนี่ยช่วยเรานะครับผมถ้าเกิดว่าจะล้มเธอให้ได้นะครับผมหรืออีกทางหนึ่งเนี่ยแอบไปในซอกไหนก็ได้ผมแอบแอบไปในซอกไหนก็ได้แล้วก็แอบไปยิงนะครับผมเธอจะไม่เห็นนะผมแอบไปยิงนะครับผมเนี่ยครับ step ที่สองครับผมแต่ว่าให้เพื่อนช่วยมันง่ายกว่าเยอะเลยครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนเรายิงยิงแม่นนะก็จะมี Widowmaker นะครับผมที่เป็น sniper อันนี้ก็น่าจะง่ายๆครับผมแอบไปข้างหลังก็แค่นั้นเองครับผมแล้วก็ยิงให้ตายแค่นั้นครับส่วนเหมยเนี่ยเหมยจะมีเกราะ เป็นน้ำแข็งนะผมคือชิปของเธอนะผมแล้วก็แค่รอครับแค่รอให้ละลายแล้วเราก็ยิงเธอให้ตายก็แค่นั้นสำหรับจังแรดนั้นจะมีระเบิดที่แรงกว่า Reaper อยู่นิดนึงนะผมฉะนั้นเข้าไปเนี่ยต้องยิงให้ตายเลยนะผมไม่งั้นเราจะโดนระเบิดนะครับผมฮันโซนะครับผมวิธีแก้ก็คือไปใกล้ๆนะครับผมแต่ว่าระวังนะครับผมธนูของฮันโซนั้นจะยิงรัวได้ครับผมคือกด E นะครับผมเกนจิที่ต้องระวังคือสะท้อนกลับระยะใกล้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราจะโดน damage ของตัวเองอะแรงมากนะครับผมส่วนเอ็กโคเนี่ยก็จะบินได้เหมือนฟาร่าแต่ว่าไม่เท่าฟาร่านะครับผมก็ง่ายๆครับผมรอให้เธอบินลงมาหรือว่ารอให้เธอเข้ามาใกล้ๆนะครับผมส่วนเจสซี่เนี่ยระวังครับอย่าอยู่ระดับกลางนะครับผมระดับกลางก็คือระยะยิงกลางๆนะครับผมคือเป็นตำแหน่งที่เจสซี่เนี่ยยิงแม่นที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผมส่วนบัชชันครับผมง่ายๆครับผมแอบไปข้างหลังก็ยิงให้ตายครับผมแอชเนี่ยก็แอบไปยิงข้างหลังแล้วก็ยิงให้ตายครับผมส่วนโซจูนเนี่ยพยายามอย่าอยู่ใกล้เกินไปนะผมห้ามอยู่ใกล้เกินไปนะผมเพราะว่าเธอมีคลิกขวาที่เป็น sniper ยิงระยะใกล้นะผมไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลเนี่ยปืนของเธอเนี่ยแรงมากนะผมส่วนโซเจอร์เนี่ยถ้าเกิดวาง heal นะผมอย่าบวกนะครับผมถ้าเกิดว่าโซเจอร์วาง heal ห้ามบวกนะครับผมถอยออกมาก่อนครับให้ heal หายก่อนนะครับผมเพราะว่า heal ของโซเจอร์เนี่ยก็แรงเหมือนกันนะผมแล้วก็ระวัง missile ให้ดีๆนะครับผมแรงครับผมส่วนสมิตาเนี่ยง่ายๆครับผมเข้าไปใกล้ๆยิงให้ตายครับผมก่อนที่คุณจะโดนเลเซอร์ของเธอตายนะครับผมส่วนท็อปยอนเนี่ยต้องยิงป้อมให้แตกก่อนบวกนะครับผมถ้าเกิดบวกกับท็อปยอนแล้วไม่ยิงป้อมให้แตกเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบมากๆนะครับผมเอาละครับสาย damage ก็จบไปแล้วตอนนี้มาสาย support ครับผมที่ผมยกนิ้วให้เลยครับผมนิ้วอะไรนิ้วโป้งครับนิ้วโป้งแน่นอนครับผมแอนนานั้นมี sleep ครับผม sleep ทำให้เราหลับชั่วครู่นะครับผมแล้วเราก็จะตายทันทีถ้าเกิดว่าเราอยู่กลางวงนะครับผมแอนนานะผมเป็นตัว combo กับ Reaper ได้ดีทีเดียวเลยครับผมคือ ulti ของเธอนั้นจะเป็นตัวเสริมประสิทธิภาพให้ Reaper ได้อย่างแม่นยำแล้วก็แรงมากๆครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนเล่นแอนนา combo กับ Reaper นั้นจะโหดมากๆครับผมโอ้โหแบบยิงกาดเลยครับผมยิงแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับผมยิงเข้าไปเลยครับผมมันก็เปิด ulti ไปอย่างนี้เลยครับผมโอ้โหสวยครับผมส่วนบามทิสเนี่ยถึงเขาจะเป็น support นะครับผมแต่ damage เขาค่อนข้างแรงครับผมฉะนั้นนะผมหลอกให้เขาใช้ heal นะครับผมและเวลาที่เขากางม่านเนี่ยม่าน damage เขาเนี่ยพยายามหลบออกมาทันทีเลยนะผมอย่ายืนอยู่ข้างหน้านะผมห้ามยิงสู้นะผมตายแน่นอนครับผมแต่การ combo กับ Baptiste นั้นอยู่หลังม่านเขาไว้นะผมอยู่หลังม่านไว้ทำให้เราเนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับผมยิงแรงขึ้นมากๆเลยครับผมและแน่นอนครับบิจิตครับผมที่ผมเล่นเอามาแก้ Reaper โดยเฉพาะครับผมใช่ครับผมนางมี skill พุ่งชน stun นะผมทำให้เรามึนเป็นสักพักหนึ่งครับผมและจังหวะนั้นเพื่อนร่วมทีมของเธออาจจะทำการ stun เรากลับมาก็ได้ครับผมและเธอสามารถผลักเราไปด้วยค้อนที่ยืดออกมาได้ด้วยครับผมและเธอก็ยังมี heal ที่แรงอีกครับผมโอ้โหถือว่าเป็น support ที่ตัวเต็งเลยทีเดียวครับผมและแน่นอนครับผมถ้าบิจิตอยู่ฝั่งเรานั้นโอ้โห combo กับเธอได้ถือว่าโคตรมันครับผมตัวของเซนยตะนั้นบางมากครับผมแต่ลูกบอลเขาก็แรงเหมือนนะผมฉะนั้นถ้าเกิดจะเข้าไปลอบสังหารเนี่ยก็ระวังเขาดีๆนะผมเขาสามารถชาร์จแล้วก็ยิงออกมา รัวๆได้ครับผมส่วนโมยานั้น heal แรงครับผมดูเลือดก็แรงครับผมระวังดีๆนะครับผมเธอหลบได้ครับผมแล้วก็ยิงเธอให้ตายก่อนก่อนที่เราจะตายนะครับผมการ combo กับเธอนั้นก็คือการอยู่ในลำแสงของเธอนะครับผมทำไงก็ได้ครับผมพยายามอยู่ในลำแสงของเธอไว้ให้นานที่สุดครับเมอร์ซี่แน่นอนครับผมเมอร์ซี่ครับนางฟ้าของเรานั่นเองนะครับผมสิ่งที่เราต้องระวังจากเธอนั้นไม่มีครับผมแต่ต้องระวังจากการที่เธอ support เพื่อนต่างหากครับผมตัวของเธอนั้นสามารถเพิ่ม damage และ heal ในเวลาเดียวกันได้ครับผมและเธอเนี่ยสามารถบินสูงเท่ากับฟาร่าเลยครับผมคือถ้าสองตัวเนี่ยมา combo กันนะครับผมชิบหายครับ <laughs> ชิบหายแน่นอนครับผมลูซิโอครับผมลูซิโอเป็นตัวที่มี heal ระยะไกลครับผมเป็นวงกว้างนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วเป็นวงกว้างนะครับผมตัวของลูซิโอนั้นจะ heal ไม่แรงเท่าตัวอื่นนะครับผมแล้วก็มี skill เพิ่ม volume ของเขาเนี่ยครับจะเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการ heal นะครับผมถ้าเกิดว่าเขา combo กับบัสตินเนี่ยครับผมจะโหดมากครับผมเพราะสองตัวเนี่ยครับผม skill คล้ายๆกันนะครับผมคือ skill ของสองตัวเนี่ยวงกว้างเหมือนกันนะครับผมแค่ของบัสตินเนี่ยจะเป็นกดส่วนลูซิโอเนี่ยจะเป็นแค่กดเปลี่ยนการ combo กับลูซิโอนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับผมอยู่ใกล้ๆเขาไว้แล้วคุณจะปลอดภัยครับผมคิริโตะเออไม่ใช่คิริโตะวะสันคิริโกะเนี่ยจะ heal เพื่อนได้ก็ต่อเมื่อเธอเล็งเพื่อนโดนนะครับผมถ้าเกิดว่ายันของเธอเป็นสีเหลืองแปลว่า heal เพื่อนโดนแต่ถ้าเกิดว่ายันของเธอเป็นสีฟ้าแปลว่า heal ไม่โดนนะครับผมและระเบิดควันของเธอเนี่ยจะทำให้เพื่อนเนี่ยเป็นอมตะสักวิสองวิเนี่ยนะครับผมฉะนั้นระวังไว้ให้ดีนะครับผมและ ulti ของเธอก็น่ากลัวครับผมสามารถลด cooldown ทุกอย่างครับผมเพิ่ม attack speed แล้วก็เพิ่ม movement speed นะครับผมเอาละฮะเรามาดูฝั่งของแท้งบ้างครับผมโอ้โหตอนนี้ครับผมคือ Roadhog ครับผมทำไมผมถึงหยิบ Roadhog มาเป็นอันดับที่สามนะครับผมเพราะว่าเขามีดึงครับผมพอดึงเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ยิงแล้วก็ตายเลยครับผมและตอนเขายิงเนี่ยเขาสามารถต่อยต่อยแบบ combo ต่อยไปอีกทีนึงได้ด้วยครับผมถือว่าเป็นแท้งที่น่ากลัวที่ผมเจอบ่อยที่สุดครับผมเวลาเวลาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหยิบ Roadhog มาครับผมคุณไม่ต้องสนใจตัวอื่นเลยครับคุณยิงยิงเนี่ยยิงยิงไปเลยครับยิงให้ Roadhog เนี่ยตายไปเลยครับผมและถ้าเกิดเขากด heal เนี่ยคุณจะฆ่าเขาไม่ได้ครับผมต้องรอให้ heal เขาหมดก่อนนะครับผมเพราะว่า heal เขาอ่ะมันแรงมากครับผมคุณต้องระวังตรงนี้แหละครับต่อไปนะครับโอริสาครับผมคือโอริสาเนี่ยหอกเขาเนี่ยจะปามาหาเราได้นะครับผมซึ่งพอเขาปามาหาเราเราจะ stun อยู่ในชั่วครู่นะครับผมการที่เราจะยิงเธอให้ตายนั้นมันเป็นเรื่องยากมากครับผมว่าเธอมี buff เกราะของตัวเองนะครับผมซึ่งตัวเธอก็ถึกอยู่แล้วผมไหนจะ buff เกราะของเธออีกไหนจะ support จากข้างหลังของเธออีกนะครับผมมันเป็นเรื่องยากมากครับผมที่จะทำให้เธอตายเร็วๆนะครับผมและ ulti ของเธอนั้นเธอจะเหวี่ยงหอกอยู่บนหัวของเธอแล้วก็ปักลงมานะครับผมทำให้เรามาอยู่ตรงจุดศูนย์กลางที่เธอปักนะครับผมและเพื่อนของเธอก็จะยิงเราได้ง่ายมากเลยครับผมถ้าคุณอยู่แนวหน้านะผมการสู้กับโอริสานั้นคุณต้องฆ่า support ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับผมเกราะของเธอจะมีประสิทธิภาพน้อยลงนะครับผมมันจะทำให้คุณสะดวกต่อการฆ่าเธอได้นั่นเองนะครับผมและซายาก็จะเป็นอันดับต้นๆเลยนะผมที่ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญที่สุดเลยครับผมแล้วก็น่ากลัวที่สุดด้วยครับผมสำหรับซายานั้นเมื่อก่อนเนี่ยจะให้โล่ได้แค่อันเดียวครับผมแต่ตอนนี้ให้ทั้งตัวเองก็ได้ให้ทั้งเพื่อนก็ได้ครับผมและ ulti ของเธอเนี่ยก็ดูพวกเรามาไว้ตรงกลางนะครับผมทำให้เราเนี่ยขยับไปไหนไม่ได้นะครับผมย้ำนะครับว่าขยับไปไหนไม่ได้เลยและเราก็จะกลายเป็นเป้านิ่งของทุกๆคนในทีมนั้นนะครับผม ulti ว่าโกงแล้วแต่ปืนเนี่ยโกงกว่าอีกครับผมโอ้โหทั้งแรงแล้วก็ทำให้เรากระเด็นด้วยครับผมคือถ้าเกิดว่าด่านไหนมีเหวมีหลุมเนี่ยครับต้องระวังปืนของซาย่าไว้ดีๆเลยนะครับผมอย่าบวกกับเธอโดยไม่คิดแผนเลยเด็ดขาดนะครับผมต่อไปนะครับส่วนของดีว่าผมผมยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งครับผมถึงตัวเธอนั้นจะไม่ได้ถึกที่สุดนะครับผมแต่เธอก็น่ารำคาญที่สุดแล้วครับผมเธอทั้งเร็ว missile ก็แรงอีกไหนจะมี barrier กัน กระสุนกันอะไรอีกดีว่าเนี่ยเป็นแทงที่สามารถก่อกวนทีมศัตรูได้ดีที่สุดแล้วครับผมในบรรดาแทงนะครับผมและเรื่อง ulti ก็ไม่ต้องพูดถึงครับผมหลบไม่ดีนี่ตายหมดครับตายหมดจริงๆครับผมถ้าเกิดว่าเธอใกล้จะตายเธอก็จะกระโดดออกมานะครับผมและช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณต้องฆ่าเธอให้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณฆ่าไม่ได้เธอก็จะกลับไปในหุ่นใหม่แล้วเธอก็จะวนทำแบบว่าก่อกวนคุณอย่างนั้นนะจนทุนแพ้ก็ได้ <laughs> จนคุณแพ้เลยก็ได้เออก็ไม่ก็ตายเนาะเออหรืออย่างแย่สุดก็คือ ulti ใช้ได้ใหม่แล้วก็ฆ่าเพื่อนของคุณทั้งหมดเลยสำหรับ Reinhardt นะผม Reinhardt จะมีโล่อยู่ครับผมสิ่งที่คุณต้องทำคือยิงโล่ให้แตกครับผมคุณต้องระวังนะผมอย่าไปชิดกับเขามากเกินไปนะผมไม่งั้นเนี่ยค้อนของเขาเนี่ยมันแรงนะผมอย่าอย่าสู้กับเขาตรงๆนะผมแล้วก็ระวังพุ่งของเขาด้วยครับผมพุ่งของเขาเนี่ยคือนัดเดียวคือตายเลยนะครับผมระวังนะครับส่วนน้องแฮมสเตอร์นะครับผมน้องก็จะเหวี่ยงตัวเองนะครับผมแล้วก็กระทุ้งคุณขึ้นฟ้านะครับผม ulti ของเขาเนี่ยก็จะปล่อยระเบิดออกมากลางอากาศนะครับผมคืออย่าพยายามอย่าโดนนะครับผมมันแรงมากครับผมระวังนะครับพยายามพยายามรอเขาใช้โล่ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยยิงเขานะครับผมส่วนวินสตันนะครับผมรอนะครับผมรอให้เขาเนี่ย reload กระสุนก็ได้ครับผมเพราะปืนสายฟ้าเขาก็แรงเหมือนนะครับผมไม่ใช่ไม่แรงนะครับผมและการการที่การที่ฆ่าเขาได้ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณฆ่าเขาไม่ได้แล้วเขาเลือดน้อยเนี่ยเขาก็จะกระโดดกลับเข้าไปหาทีมแล้วก็กระโดดกลับมาหาคุณใหม่นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสฆ่าเขาเนี่ยฆ่าเขาเป็นตัวแรกเลยนะผมแล้วเวลาเขาเปิด ulti เนี่ยอย่าอยู่ใกล้เขานะครับผมรอให้ ulti หมดก่อนนะครับผมแล้วค่อยสู้กับเขาใหม่นะครับผมส่วนซิกมานะครับผมซิกมาเนี่ยต้องระวังหินของเขานะครับผมหรือการยิงของเขานั่นเองครับผมยิงเขาเนี่ยแรงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็โล่ของเขาด้วยครับผมแต่โล่เขาเนี่ยจะสังเกตง่ายนิดหน่อยครับผมจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราหน่อยที่อยู่แนวหน้านะครับผมเพราะว่ามันจะเบามันไม่เหมือน Reinhardt นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือระวัง ulti ของเขาให้ดีครับผมเขาจะทำให้เราเนี่ยลอยขึ้นฟ้าผมแล้วก็ทุบเราลงมาผมเราอาจจะตายได้เลยครับผมพยายามอย่าอยู่ในวงอากาศของเขานะครับผมส่วน Junker Queen เนี่ยต่อเลือดเธอไปก่อนนะครับผมเพราะเธอเนี่ยมี skill ที่อันตรายอยู่นะครับผมเธอจะเพิ่ม buff ให้ตัวเองแล้วก็เพิ่มเกราะให้ตัวเองไหนว่าปืนของเธออีกดาบของเธออีกนะผม ulti ของเธอคือการเหวี่ยงดาบของเธอไปข้างหลังก็พุ่งมาหาเรานะครับผมฉะนั้นหลบให้ดีๆครับผมระวังให้ดีๆนะครับผมพยายามรอให้เธอใช้ skill ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยต่อเลือดเธอไปเรื่อยๆนะครับผม Doomfist ครับผม Doomfist นั้นไม่คิดอะไรมากครับผมถ้าเขาสู้มาเราก็แค่สู้กลับครับผมแต่ระวังนะครับผมหมัดของเขานั้นแรงยิ่งกว่าอะไรครับผมและ ulti ของเขาเนี่ยเขาจะกระโดดขึ้นฟ้าก็ทุบลงมานะครับผมตรงนั้นแหละครับที่คุณต้องหลบให้ได้ครับผมถ้าคุณไม่หลบนะครับผมทีเดียวครับผมผมบอกเลยว่าทีเดียวตายครับผมโหเยอะใช่ไหมครับผมจำได้ไหมครับผมโอ้โหจำไม่ได้ละสิท่าฝึกไปเรื่อยๆครับผมฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จำได้เองครับผมพยายามจดจำทุก skill ของศัตรูนะครับผมแล้วก็หาวิธีแก้ด้วยตัวของท่านเองนะครับผมอ่าแล้วครับทฤษฎีก็จบกันไปแล้วครับผมมาต่อที่ภาคปฏิบัตินะครับผมไปเลยก่อนอื่นเลยครับผมมาทำความเข้าใจกับ skill ของเรากันก่อนนะครับผมอย่างแรกเลยครับผม E ครับผม E คือการ teleport ไปข้างหน้านะครับผมส่วน Shift นั้นจะ warp หนีนะครับผม warp ไปยิงก็ได้ warp หนีก็ได้ครับผมแล้วแต่นะครับผมตามสถานการณ์ส่วน passive เนี่ยเวลาเราทำ damage มันก็จะ heal เราด้วยนะผมและพระเอกของเราก็คือ ultimate นั่นเองครับผม ultimate นั้นเราต้องเก็บไว้ใช้ในยามสำคัญเท่านั้นนะครับผมหน้าที่หลักๆของ Reaper จะมีอยู่สองอย่างครับผมอย่างที่หนึ่งนะครับผมอยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อนไว้ครับหลังแทงก็ได้ครับผมหลัง support ก็ได้ครับผมคอยปกป้องเพื่อนนะครับผมคือแบบกลายเป็น support damage ไปเลยก็ได้ครับผม คือการที่คุณอยู่หลังเพื่อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เก่งนะครับผมคือคุณเนี่ยจะกลายเป็นตัว damage หลักของตรงกลางเลยครับคือนึกภาพออกไหมครับคือคุณจะกลายเป็น damage หลักเลยอ่ะคือคนสำคัญตรงกลางของทีมเลยอ่ะเข้าใจปะสมมติคุณเดินตามแทงไปเนี่ยแล้วคุณเดินตามไปด้วยเนี่ยแทงของคุณก็ไม่ต้องแบบรับ damage เยอะอะไรเงี้ยเออเพราะว่ามีคุณเนี่ยอยู่ข้างหลังคอยยิงอะไรเงี้ยเออเหมือน Bastion อ่ะเออ Bastion ก็อยู่กับเพื่อนนะตั้งป้อมไว้เออแทงก็ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ยิงยิงไปอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแหละแต่ว่า Reaper จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเราสามารถแบบเดินไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยส่วนแบบที่สองก็คือการลอบสังหารนะครับผมลอบสังหาร เราต้องลอบสังหารให้เป็นนะครับผม เราเล็ง support ไปเลยครับเราเล็งแค่ support ก็พอครับนั่นแหละครับแล้วก็กลับมาครับผมหนีกลับมายังไงก็ได้ครับผมหนีกลับมาเลยครับผมจากนั้น support ก็จะเกิดใหม่แล้วฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่มี heal นะครับผมทำให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปทะลวงได้ง่ายครับผมอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับผมคือผมบอกคร่าวๆเฉยว่าคุณควรจะทำยังไงเพราะว่าในในสนามรบจริงๆเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้เยอะครับผมอ่ะสมมติคุณเจอ Pharah แล้วคุณบอกเพื่อนเลยคุณบอกเพื่อนเลยมันอยู่ตรงนี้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 อ่าบอกไปเลยครับแล้วเพื่อนก็จะยิงนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาดูนะครับผมแล้วก็คอยหลบ missile มันนะครับผมแล้วก็คอยหลบ missile มันโอเคหลบไปครับอะไรประมาณนี้นะครับระหว่างที่คุณหลบ missile เนี่ยระหว่างที่คุณหลบ missile เนี่ยคุณเจอแทงเราก็ยิงไปครับยิงไปครับ ไวฮาตั้งโล่เราก็ยิงไปครับกระสุนหมดครับผมไม่พออ้าวยิงใหม่ครับยิงใหม่ครับ เพื่อนมาครับกระสุนหมดทำไงครับกระโดดหนีครับอย่างนี้ครับอืมแล้วเราก็ไปรีใหม่ครับผมแล้วก็กลับไปใหม่ครับผม skill cooldown ครับผมแล้วก็ยิงใหม่ครับผมยิงใหม่ครับยิงไปใหม่ครับ ยิงไปใหม่ครับกระสุนหมดครับผมยิงใหม่ครับอืม ไปฮะ skill cooldown เสร็จ Widow อยู่ข้างบนเราก็ยิงไปครับแล้วก็กลับขึ้นไปครับผมอืมกลับไปหาครับผมแล้วก็ยิงครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม เออรีใหม่ครับกระสุนใหม่หลบมาครับผมมันบุกเข้ามาแล้วก็แอบครับ อ่าอะไรประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้โอเคระยะการ warp ของ Reaper นั้นมันไกลครับมันได้เปรียบตรงนี้แหละครับผมมันไกลมากๆครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับแล้วเนี่ยพอเรามองไปเนี่ยเรามองไปที่แท่นเนี่ย เนี่ยสมมติเรามองไปที่แท่นนี้นะครับนี่มัน warp ได้อย่างนี้ครับผม แล้วมันก็จะตามไปอย่างนี้ได้ด้วยครับผมเห็นไหมครับผมคือการลอบสังหารของ Reaper มันง่ายครับผมง่ายตรงที่ว่าคุณน่ะจะหนีตอนไหนก็ได้หรือคุณจะเข้าไปหาแบบในซอกที่ศัตรูไม่คิดเลยก็ได้ครับผมฉะนั้นแล้วคุณต้องใช้ E ให้เป็นประโยชน์นะครับผมการเปิด ulti นะครับการเปิด ulti ที่ดีคือการกระโดดลงไปกดอย่างนี้ครับผมกระโดดลงไปก็กดเลยครับผมไม่ใช่ว่ารอถึงพื้นแล้วกดนะคือกระโดดแล้วก็กดเลยครับอย่างนั้นครับผมสมมุติว่าคุณใกล้จะตายนะครับผมแล้วเนี่ยศัตรูมันบุกมาแล้วเพื่อนคุณตายหมดนะครับผมให้คุณหนีไปก่อนครับผมหนีไปก่อนครับผมพอมีที่กำบังปุ๊บ ที่กำบังปุ๊บคุณหาที่ลงเลยครับผมคุณหาที่ลงที่ไหนก็ได้ขึ้นไปครับขึ้นไปเพื่อทำการลอบสังหารต่อครับผมลอบสังหารต่อครับผม ลงไปครับลงไปครับผมยิงไปครับยิงไปครับยิงไปอะไรก็ได้ครับผมยิงใส่ตัวไหนก็ได้เน้นครับเน้นว่าต้อง support นะครับผมเพราะ support ตายง่ายสุดแล้วครับผมต้อง support ครับแล้วก็หลบมาครับหลบมาครับผม ถามว่าทำไม เพราะว่าตัวของคุณนั้นยังทำเกมได้อยู่ครับผม สามารถทำเกมได้แม้เพื่อนจะตายนะครับผม แม้เพื่อนจะตายคุณก็ยังมีฮิวจากปืนของคุณนะครับผมจำให้ขึ้นใจครับผม passive ของคุณถ้าคุณยิงมันจะฮิวตัวเองนะครับผม และถึงแม้ว่าคุณใกล้จะตายคุณก็ยังยิงแล้วก็ได้เลือดด้วยครับผม คือต่อให้เพื่อนตายหมดทั้งทีมนะแล้วเหลือคุณคนเดียว คุณก็ยังแบบเออพอจะกันไม่ให้มันดัน payload ได้อยู่เข้าใจปะเออประมาณนั้นน่ะจบคาบเรียนแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับผมแหมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ความรู้ไปมากก็ไม่น้อยนะครับผมหวังว่าทุกคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยจะเก่งขึ้นแล้วก็สื่อสารกันได้มากขึ้นนะครับผมคือสำคัญเลยพยายามสื่อสารกับทีมนะครับผมแล้วก็พยายามฝึกกับทีมเยอะๆครับผมและแน่นอนครับผมฝึกกับตัวเองเยอะๆครับผมให้ฝึกกับตัวเองเยอะๆครับผมผมเข้าใจนะคนที่แบบเออเล่นมานานแล้วก็แบบเพิ่งมาเจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เล่นไม่เป็นไงแล้วแบบเราก็เก็บยศมานานอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องมาเริ่มใหม่อ่ะเออมันก็น่าหงุดหงิดเนาะผมก็เล่นมาตั้งแต่ภาคหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็แพ้มาก็หลายเกมจนกระทั่งผมก็ไปนั่งจำทุกตัวว่ามันเป็นยังไง skill เป็นยังไงเนี่ยครับแล้วก็มานั่งจัด line up ตัวเองนะครับผมใน Overwatch แล้วผมก็อยากจะต่อยอดกับ New Player มากๆครับผมแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเขาจะเก่งขึ้นนะครับผมทุกคนเลยครับผมผมหวังอย่างยิ่งครับผมคือตอนที่คุณแพ้เนี่ยคุณก็ดูว่าคุณพลาดอะไรนะครับผมแล้วก็มาแก้ไขด้วยตัวเองนะครับผมอันนี้ดีที่สุดแล้วครับผมไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะครับผมแพ้แล้วก็เริ่มใหม่ครับผมนี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกไปนั่นคือ basic ทั้งหมดแล้วของ Reaper นะครับผมอันนี้เนี่ยยังไม่รวมกับ line up ของด่านนะครับผมด่านแต่ละด่านว่าคุณต้องเดินไปทางไหนบ้างตรงไหนมันมีจุดที่คุณต้องยืนบ้างนะครับผมเดี๋ยวมันจะนานมากนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ติดตามกับผมมาแล้วก็รับชมกับผมมาตลอดนะครับผมช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกไปนะครับผมและตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผมผมจะขอตัวทุกท่านนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ทิมมี่ครับผม see you brother.